สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะก็มาพบกับมี่อีกครั้งนะคะ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงโควิดนะคะ ก็คือกักตัวอยู่บ้านตลอดเลย แล้วก็ทำงานที่บ้านด้วยนะคะ การจะหาผลิตภัณฑ์ดูแลผิวเนี่ยก็ไม่อยากออกไปหาที่ไหนไกลค่ะมี่ก็เลยไปเดินหาตามเซเว่นนะคะ ประกอบกับที่ว่ามี่โดนป้ายยามาจากคลิปของคิวเทโอป้านะทุกคนขนาดโอป้ายังใช้เลยก็เลยคิดว่าจะต้องสอยมาใช้แล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ว่านะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะเป็น Claire Triple C Skin Booster Treatment Pad นั่นเองนะคะ ซึ่งเขานะคะเรียกได้ว่าเป็นทรีทเมนต์แบบซองเจ้าแรกที่ขายในเซเว่นเลยนะทุกคน คือตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นสูตรช่วยลดสิวเพื่อผิวกระจ่างใสนะคะ และที่สำคัญนะคะเราทำเองที่บ้านได้ด้วยนะคะ เหมือนกับว่าเราได้ไปทำทรีทเมนต์ที่คลินิกดังๆอย่าง SLC เลยนะทุกคน เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเป็นของคลินิก SLC นั่นเองค่ะ มันจะใช้ตัวสารบำรุงตัวเดียวกับคอสที่ดาราดังๆเขาชอบทำกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยลดรอยสิวแล้วก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นภายใน 1 สัปดาห์ค่ะ ปราศจากสารอันตราย 6 ชนิดด้วยกันค่ะ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขานะคะ จะอยู่ที่ว่าตัวสำลีเนี่ยมี 2 ฟังก์ชันด้วยกันนะ คือจะใช้ได้ทั้งเป็นตัวผลัดเซลล์ผิวด้วย แล้วก็ช่วยบำรุงไปในตัวด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีส่วนประกอบสำคัญของ lime caviar นะคะ มีอนุพันธ์วิตามินซีถึง 3 ตัวด้วยกันนะคะ มี hyaluronic acid แล้วก็ natural AHA นะคะ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นแล้วก็กระจ่างใสขึ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะห่อเดียวของเขาเนี่ยนะคะมีความคุ้มมากๆ เพราะว่านอกจากจะใช้ที่ใบหน้าได้แล้วนะคะ ยังใช้ตามตัวได้ด้วยนะ คือสามารถใช้ตามข้อศอกข้อเข่า รักแร้ขาหนีบ หรือว่าจะเป็นตาตุ่มก็ได้นะคะ คือในจุดที่มีความแห้งกร้าน หรือว่ามีรอยด่างดำเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะคะ ด้านแพคเกจจิ้งนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมาในรูปของซองซิปล็อกนะคะ คือเปิดปิดใช้งานสะดวกพกพาง่ายนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูปผลิตภัณฑ์แบบขนาดจริงนะคะ เป็นแบบนี้แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีวิธีใช้กับรายละเอียดผลิตภัณฑ์อยู่นะคะ เมื่อเปิดซองออกมานะคะ ทุกคนเขาก็จะมีสำลีอยู่ 4 แผ่นด้วยกันนะคะ ซึ่งสำลีเนี่ยมีความชุ่มของสารบำรุงมากๆ คือตัวนี้นะคะเขาก็จะมีจุดเด่นที่สำลีของเขานะคะทำงานได้ถึง 2 หน้าที่ด้วยกันนะคะ คือด้านที่เป็นตาข่ายนะคะ ก็คือจะเรียกว่าไมโครไฟเบอร์นะคะ ด้านนี้นะคะเขาก็จะช่วยลอกเซลล์ที่แห้งเสียนะคะ ให้หลุดออกมานะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นตุ่มๆนุ่มๆนะคะ เรียกว่า pure cotton นะคะ ด้านนี้ก็จะใช้บำรุงผิวค่ะสำหรับวิธีใช้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะสำหรับวิธีใช้ตัว Claire Treatment Pad ตัวนี้นะคะ ก็คือสำลีเขาเนี่ยมันจะเป็น 2 ด้านนะคะ ด้านที่เป็นตาข่าย แล้วก็ด้านที่เป็นแบบนุ่มๆนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ด้านที่เป็นตาข่ายนะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวก่อน แล้วก็ใช้ด้านที่เป็นนุ่มๆนะคะบำรุงผิวหน้า คือจะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยคือสารบำรุงเขานะคะ คือแบบเยอะมาก คือแบบบีบออกมาแล้วคือเห็นแบบเป็นน้ำออกมาเลยอะทุกคนเห็นปะคือชุ่มมากๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จนะ ก็ใช้ด้านที่เป็นไมโครไฟเบอร์นะคะ หรือตาข่ายเนี่ยนะคะ เช็ดเบาๆที่ผิวหน้าได้เลยนะ คือตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นแบบของ มะนาวคาเวียร์อ่อนๆนะคะ คือให้ความรู้สึกแบบสดชื่นกระปรี้กระเปร่า คือแม้ว่าจะเป็นด้านที่ใช้ผลัดเซลล์ผิวนะทุกคน แต่ว่ามันก็จะแบบมีความอ่อนโยนมากๆ คือเช็ดไปแล้วเนี่ยไม่รู้สึกแสบหรือว่าระคายเคืองผิวเลยนะคะ พอเช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนด้านมาใช้ด้าน pure cotton ที่เป็นตุ่มนุ่มๆอันนี้นะคะ คือตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าแม้ว่าสารบำรุงเขานะมันจะดูชุ่มขนาดเนี้ย แต่ว่าเวลาเช็ดไปแล้วอะคือมันซึมเข้าไปเลยนะ คือผิวแบบดูสบายผิวมากแล้วผิวดูเนียนนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ดู glow ขึ้นมากๆเลย คือแบบดูสุขภาพดีมากอะนะคะอันนี้พอเราเช็ดหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็สามารถนำตัวแผ่น cotton นี้นะคะ ไปเช็ดในส่วนต่างๆของร่างกายที่มีปัญหาผิวได้เลย อย่างเช่นแบบปัญหาผิวแห้งกร้านหรือมีแบบรอยด่างดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบข้อศอกนะคะ หรือว่าข้อเข่านะ หรือว่าขาหนีบตาตุ่มอะไรพวกนี้คือเช็ดได้หมดเลย หรือว่าแม้แต่รักแร้ก็เช็ดได้นะคะ คือจะบอกว่ามันแบบแผ่นเดียวคุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะว่าใช้ได้ทั้งใบหน้าแล้วก็ลำตัวเลยค่ะ สำหรับความรู้สึกหลังใช้ของตัว Treatment Pad ตัวนี้นะคะ มี่ก็รู้สึกว่าเขาช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวได้ดีนะคะ ช่วยผิวเรียบเนียนดู glow ขึ้นนะ แล้วก็ที่สำคัญคือสารบำรุงเนี่ย คือดูชุ่มก็จริงแต่ว่ามันซึมซับได้ไวมากนะคะ ไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะผิวเลย แล้วก็ผิวดูกระจ่างใสขึ้น ดูสุขภาพดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของรอยจุดด่างดำนะคะ ที่เป็นรอยกระของมี่นะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้เห็นผลชัดเจนนะ คิดว่าอาจจะต้องใช้นานขึ้นนะ ถึงจะเห็นผลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตัวนะคะมี่ก็ชอบด้านแพคเกจจิ้งของเขามากเลย เพราะว่าเป็นแบบซิปล็อกนะคะ พกพาใช้งานสะดวกนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยทุกคน คือออกไปเซเว่นแถวบ้านก็ซื้อได้แล้วนะคะ ราคาเพียงซองละ 49 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครนะคะต้องการที่จะลดรอยสิวแล้วก็ให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นมี่ว่าตัวนี้เนี่ยใช้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้มี่ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย